สวัสดีเพื่อนเพื่อนแฟนไรเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม PMZTHUNDER แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึง Mask Rider Zeztz ตอนที่ หนึ่ง ว่าผมคิดยังไง รู้สึกยังไงบ้าง หลังจากที่ได้ดูตอนที่ หนึ่ง ของเรื่องนี้ไป ซึ่งคลิปนี้ผมจะมีการเปิดเผยเนื้อหาของตอนที่ หนึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูรบกวนไปดูก่อนนะครับผม พากย์ไทยดูฟรีได้ที่ช่อง Dex Club เลยครับผม เขาไม่ได้จ่ายนะ อย่างแรกความรู้สึกสั้นๆของผมเลยนะ ประทับใจ โคตรตื่นเต้น โคตรตื่นตาตื่นใจเลยครับผม อย่างแรกครับผมต้องชมก่อนเลยครับผมว่าเขา set up โครงเรื่องขึ้นมาได้น่าสนใจ และน่าติดตามจริงๆครับผม ปริศนาที่ทิ้งไว้ในเรื่องก็ถือว่าน่าสนใจและแบบน่าอยากรู้มากครับ คือเปิดเรื่องมาเนี่ย คือพระเอกมันจะฝันว่าตัวเองอ่ะเป็น agent ที่ไปต่อสู้ใช้ท่าแบบเบียวๆเลยเออแบบต่อสู้แบบเก่งๆเหมือนเจมส์บอนด์ครับผม ซึ่งเอาจริงนะ แค่ฉากแอคชั่นตรงเนี้ยมันก็กินขาดแล้วว่าคือแบบมันเท่นะเว้ย ถึงมันจะเป็นแบบความฝันเว่อร์ๆของพระเอก แต่ว่าแบบมันมันเท่อะครับผมเออแต่และจากนั้นน้องสาวของพระเอกก็จะมาปลุกครับผม แล้วพระเอกก็ตื่นจากฝัน <laughs> เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมันฮาดีนะ และแบบผมแอบคิดถึงจอห์นนี่อิงลิชด้วยครับผม เออคือในภาคแรกของจอห์นนี่อิงลิชเนี่ยคือตัวจอห์นนี่เนี่ยเขาจะฝันว่าตัวเองอ่ะเป็นเหมือนสายลับไปทำภารกิจสักอย่างหนึ่งแล้วแบบต่อสู้เก่งแบบฮาๆเท่ๆเลยครับผม แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะตื่นมาจากฝันแบบฮาๆเลยครับผม ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้นเช่นกันครับผม มันฮาดีแล้วมันแบบตลกมันดูน่ารักดีครับผม ตัวละครถึงแม้จะออกมาไม่เยอะ แต่ก็ต้องขอพูดถึงหน่อยละกัน เริ่มจากพระเอกของเราโยโรสึบาคุ เป็นพระเอกที่ผมเห็นแว็บแรกในตัวอย่างเนี่ยชอบทันทีเลย มันเท่ มันโดนใจมากๆเลยครับผม มันดูเป็นพระเอกที่แบบมันเหมือนจะมีสองบุคลิกนะ แต่ว่านักแสดงเนี่ยเขาเล่นดีมากครับผม เล่นดีแบบดีจริงๆอ่ะ ตอนทำท่าทางตลกก็ดูตลกจริงๆ ตอนทำท่าทางจะเท่ มันก็เท่ระเบิดระเบ้อเลยครับผม ฉากที่แปลงร่างครั้งแรกเนี่ย โอ้โห มันยังตราตรึงอยู่ในหัวไม่หยุดเลยครับผม ทั้ง ซี จี ท่าทางของพระเอก ดนตรีที่ใส่เข้ามาในฉากเนี่ย มันโดนใจ แล้วมันทำออกมาได้แบบดีมากๆเลยครับ เพลงเปิดส่วนตัวคือเพราะมากเลยนะ คือผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมือนเพลงไรเดอร์เลยอ่ะ เออ มันเหมือนแบบเพลงที่เขาแบบแต่งขึ้นมาเพื่อเพื่ออย่างอื่นนะเออ เหมือนไม่ได้แต่งมาเพื่อไรเดอร์ครับผม แต่ว่ามันคือเพลงที่แบบมันติดหูแล้วมันแบบเอกลักษณ์มากเลยครับผม โดยรวมคือชอบมากครับผมตรงนี้ไม่ใช่แค่เพลงเปิดนะ เพลงประกอบเพลงตอนต่อสู้ทุกอย่างเนี่ยทำออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่สุดยอดมากเลยครับ ฉากแอคชั่นนี่คือสุดยอดครับผม ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบมุมกล้องแบบแบบหวือหวาหรือว่า ซี จี อลังการ แต่มันก็ยังมีฉากที่แบบว่า ซี จี เวอร์ๆอยู่นะ อย่างเช่นฉากที่เซตเนี่ยเขาจับศัตรูแล้วเหวี่ยงแล้วมันแบบทะลุมิติไปโดนภูเขาไฟโดนแม่น้ำโดนอะไรแบบเนี้ยโอ้โหมันดูแบบมันมันดูเจ๋งดีอะเออท่าทางการต่อสู้ของเซตเนี่ยก็ถือว่าเท่และมีเอกลักษณ์มากๆเลยครับไรเดอร์คิกนี่สำหรับผมคือเท่และ unique มากๆเลยครับผม คือแบบต้องเตะให้เป็นสัญลักษณ์ตัว Z ขึ้นมา สาม ตัวครับผม เป็นสัญลักษณ์เหมือนกับตอนที่เราฝันดีอ่ะเออ โครงเรื่องของเรื่องนี้ ส่วนตัวผมบอกเลยว่าผมว่าน่าสนใจมาก ผมแบบพอดูจบแล้วเนี่ย อยากดูตอนที่สองแบบอดใจรอไม่ไหวแล้ว ผมอยากดูทั้งเรื่องภายในวันเดียวเลยอ่ะเออ คืออยากดูมาก อยากดูแบบเรื่องราวต่อไปมากเลยครับผม และปริศนาที่เขาทิ้งไว้ในเรื่องเนี่ย มันน่าสนใจมากเลยนะ ถึงอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็แบบเฮ้ยน่าแบบน่าติดตามอ่ะ อย่างแรกครับผม คนที่พระเอกไปเจอในความฝันคือใคร ทำไมเขาถึงมีระบบ Mask Rider System อันนี้ เขาเป็นใครมาจากไหน เราไม่รู้ครับ และตัวร้ายก็เหมือนกัน ตัวร้ายตัวนี้เป็นใครมาจากไหน มีจุดประสงค์อะไร และเขาทำงานนี้คนเดียว หรือว่าเขามีองค์กรที่อยู่เบื้องหลังกันแน่ครับผม อันนี้ก็ต้องรอติดตามดูนะครับ ดีไซน์ของ Mask Rider สำหรับผม อันนี้คือ สิบ เต็ม สิบ ผมชอบตั้งแต่เห็นแบบแรกเลยครับผม ส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกขัดใจที่เข็มขัดมันย้ายจากเอวไปที่อกนะ ส่วนตัวผมมองว่าเออมันเอกลักษณ์ดีและมันแบบแปลกใหม่ดีครับผม ผมว่ามันเท่ดีนะ ดีไซน์เข็มขัดและลูกเล่นเนี่ย ผมมองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดีไซน์อาจจะไม่ได้แบบหวือหวาหรือดูแบบตระการตามาก แต่ลูกเล่นเนี่ยส่วนตัวผมโคตรชอบเลยนะ คือแบบต้องปัดลูกบอลที่อยู่ตรงอกใช่ปะแล้วแบบแสงมันสวยมากเลยครับผมเข็มขัดแต่แสงคืออลังการมาก คือผมเห็นแบบแรกอันเนี้ยในกาบุ The Movie ครับผม และพอเห็นพี่แกโผล่ในกาบุเนี่ย คืออยากซื้อเข็มขัดทันทีเลยครับผม คือพี่แกเท่จริงครับ ดีไซน์ของปีศาจอย่างไนท์แมร์ก็โผล่มาตัวเดียวนะ แต่ว่าเอาแค่ตัวเนี้ย แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ ผมว่าดีไซน์สวยใช้ได้เลย ดูแบบเป็นปีศาจที่แบบ เออมีความเป็นจักรกลผสมกับ เอ่อมนต์ดำครับผม เออ แต่เอาเป็นว่ามันสวยดีแล้วกันครับ ตัวละครเสริมต่างๆ เนี่ย ก็ถือว่ายังพูดได้ไม่เยอะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนครับผม ยังไม่รู้เลยว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ย นิสัยจริง ๆ มันเป็นยังไงครับผม อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ สรุปโดยรวมก็คือตอนที่หนึ่งของภาคนี้ ผมขอใช้คำว่า perfect มันจะดูอวยเกินไปไหม เอาเป็นว่าผมขอใช้คำว่า perfect เลยก็ได้นะสำหรับผมเนี่ย คือมันโดนใจทุกอย่างจริง ๆอ่ะ คือผมเป็นคนที่ชอบดูแบบพวกหนังเจมส์บอนด์ดูแบบพวก Inception ด้วยไง เออ แล้วพอมาเจอไอ้เนี่ยที่แบบว่ามันมีความเป็น Inception ผสมเจมส์บอนด์น่ะ แล้วแม่งโคตรโดนใจอ่ะครับผม เออ ผมแบบประทับใจมากครับผมกับตอนที่หนึ่ง ผมมั่นใจเลยว่าเรื่องเนี้ยของดีแน่นอนครับผม มั่นใจแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องเนี้ยสนุกแน่นอนครับ พูดแล้วแบบอยากดูตอนจบเลยครับผม คือ วิแม่งตื่นเต้น เออ เอาเป็นว่านับแค่ตอนที่หนึ่งนะ สิบเต็มสิบไม่หักเลยครับผม สุดยอดจริงๆครับผม แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ